สวัสดีครับ ก็เหมือนที่คุยกันไว้นะครับนัดหมายกันไว้ล่วงหน้าแล้วเกี่ยวกับพรบตัวใหม่นะครับผมผม ทีมงานแอดมินกลุ่มทนายความใจดีให้คำปรึกษากฎหมายฟรีนะครับแล้วก็เป็นแอดมินอีกกลุ่มหนึ่งก็คือทนายใจดีให้คำปรึกษากฎหมายอย่างเป็นกันเองนะครับผมอ่ะวันนี้ อย่างที่เราจะเห็นกันบ่อยๆเจอกันบ่อยๆนะครับเกี่ยวกับรูปภาพใน Facebook ก็ดีใน ไลน์ ก็ดีเนี่ยที่ที่จะเบลอหน้าคนไว้เลยจนดูไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะเพราะว่ามันมีพรบตัวนี้ที่มันเพิ่งออกออกมาใหม่นะครับผมเป็นพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพศสองห้าหกสอง อ่ะมันจะมีเอ๊ะเอ๊ะกันหน่อยไหมว่าเฮ้ยถ้าพรบเนี้ยพอปีสองห้าหกสองเนี่ยตอนเนี้ยสองห้าหกห้าทำไมมันถึงเพิ่งมาบังคับใช้จริงๆเนี่ย มันประกาศในราชกิจจานุเบกษาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสองแล้วนะครับแต่ว่า ด้วยความที่ตัวกฎหมายยังอาจจะไม่เหมาะสมกับบริบทของสังคมของเราก็มีการเลื่อนการประกาศใช้ไปเรื่อยๆ สำหรับท่านที่ไม่ใช่นักกฎหมายเลยแล้วก็ไม่อาจจะไม่มีความรู้ทางด้านนี้เลยนะครับผมต้องมาเท้าความก่อนว่า เฮ้ยที่บอกประกาศในราชกิจจานุเบกษาเนี่ยมันคืออะไร ราชกิจจานุเบกษานะครับก็คือมันเหมือนเป็นเป็นหนังสือเล่มหนึ่งเป็นหนังสือกลางๆเล่มหนึ่งที่ที่รวบรวมประกาศนะครับคำสั่งอย่างเป็นทางการทั้งหมดเลยนะครับ เอาไว้ในนี้ใครจะประกาศอะไรที่ที่เป็น อ่าเป็นกิจจลักษณะต้องมาประกาศที่นี่นะครับแล้วก็ ราชกิจจานุเบกษาเนี่ยเริ่มใช้ครั้งแรกเลยนะเมื่อวันที่สิบห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยไม่ใช่สิสองพันสี่ร้อยหนึ่งนะครับในสมัยรัชกาลที่สี่แล้วก็ยึดถือใช้กันเรื่อยมาอ่ะตอนนี้มาเข้าเรื่องของเรา ข้อมูลส่วนบุคคลคืออะไร นะครับข้อมูลส่วนบุคคลก็คือข้อมูลของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นภาพเป็นชื่อนามสกุลเลขบัตรประชาชนที่อยู่ฉายาหรืออะไรก็แล้วแต่ที่สื่อสื่อถึงถึงความเป็นตัวเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร อะไรประมาณเนี้ยเกี่ยวกับเราตอนนี้ ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยมันจะมีสองลักษณะนะ สองลักษณะแรกคืออะไรใหญ่ๆเลยเนี่ยลักษณะแรกก็คือ ข้อมูลทั่วไป ชื่ออะไรเป็นใครพ่อแม่ชื่ออะไร สมมุติว่าอย่างสมัยผมเรียนเนี่ย ชื่อนี้อยู่คณะไหนประมาณนี้ครับก็จะเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของเราตอนนี้มันไม่ได้มีข้อนี้แค่นี้ มันไม่ได้มีแค่นี้นะครับมันจะมีมีข้อมูลส่วนบุคคลที่มันมันค่อนข้างจะอ่อนไหว นะอ่อนไหวคือไงก็คืออารมณ์มันจะเหมือนกับประมาณว่าเป็น เป็นข้อมูลที่ที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีก อันนี้ต้องต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับ ผมเนี่ยจะเอาเรื่องกฎหมายเกร็ดกฎหมายอะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมาเล่าสู่กันฟัง กลุ่มที่ผมอยากจะพูดคุยด้วยเนี่ย ผมก็จะจะพูดเหมือนกับที่ผมคุยกับแม่ผมคุยกับญาติผมคุยกับเพื่อนฝูงผมอะไรประมาณนี้นะครับถ้ามีถ้อยคำที่อาจจะดูไม่สุภาพอาจจะดูฟังแล้วระคายหูอะไรอย่างเงี้ยผมต้องต้องกราบกราบขออภัยเลยนะครับแต่ว่าอยากจะให้เห็นว่ามันเอ้ยเนี่ยเราเราเราคุยกันแบบธรรมชาติธรรมดาบ้านๆเลยนะครับผมอ่ะตอนตอนนี้กลับมาไอ้ข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ชื่อนามสกุล บ้านพ่อแม่ลูกหลานใครปู่ย่าตายายอะไรประมาณนี้ข้อมูลส่วนบุคคลทั่วไปตอนนี้ข้อมูลส่วนบุคคลที่มันอ่อนไหวอ่อนไหวนะ แนวความคิดทางการเมือง อันนี้อ่อนไหวไหมคือถ้าถ้าไปผิดฝั่งผิดฝ่ายเนี่ยทะเลาะกันได้ง่ายๆนะอันนี้มันก็เลยอ่อนไหว รสนิยมทางเพศ นะครับรสนิยมทางเพศเนี่ยค่อนข้างจะอ่อนไหวผมรู้จักกับ กับเพื่อนหลายๆคนที่ที่รักเพศเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตุ๊ดเป็นทอมเป็นดี้เป็นไบเซ็กชวลอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นเนี่ยไอไอไอเรื่องราวพวกนี้มันอาจจะอ่อนไหวมันเป็นข้อมูลส่วนบุคคล ความเชื่อเราเชื่อศาสนาไหนมันอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันในเรื่องหลักของความเชื่อก็มีฉะนั้นเนี่ยมันค่อนข้างจะอ่อนไหว ตอนนี้ภาพโดยรวมที่ผมพูดมาเนี่ยเราเห็นภาพหรือยังเราเริ่มเห็นภาพแล้วนะว่าเฮ้ย ไอข้อมูลส่วนบุคคลของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นแบบหยาบๆหรือว่าเป็นแบบละเอียดลึกซึ้งเข้าไปเนี่ย มันมีค่านะ มันมีความหมาย นะครับผมทีเนี้ย นอกจากตัวเราที่เป็นเจ้าของข้อมูลนั้นน่ะ มันจะมีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่ง ก็คือพวกที่เขาเรียกว่าพวกควบคุมข้อมูล พวกควบคุมข้อมูลเนี่ยโดยมากก็จะเป็นพวกเหมือนเป็นบริษัทอย่างอย่างเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ นะครับพวกแอปพลิเคชันที่เราต้องกรอกข้อมูลส่วนบุคคลของเราหรือว่าอะไรพวกนี้เขาก็จะเอาข้อมูลของเราไป ไปถือไว้นะครับอาจจะมา เหมือนกับเรา เราจะโหลดแอปอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเราก็จะต้องให้ข้อมูลส่วนบุคคลว่าเราชอบอะไรแบบไหนอย่างไร ถ้าเราจะสังเกตดูนะ เวลาเราพูดอะไรใน Google น่ะนะครับเวลาที่อะไรที่เราพูดไปเฮ้ยอยากจะได้รถคันใหม่อยากจะเปลี่ยนยางรถอยากจะนู่นอยากจะนี่เนี่ย สักพักเดียว Google มันจะมีมาแนะนำให้เราใน Facebook ก็แนะนำบางทียังคิดเลยว่าเฮ้ย รู้ได้ไงวะ แอบติดกล้องติดอะไรไว้หรือเปล่าไอ้ข้อมูลพวกนี้มันเป็นข้อมูลส่วนบุคคลมันบอกว่าเราต้องการอะไรอย่างไรยังไงแบบไหนนะครับผมตอนนี้ไอ้ ที่เขาต้องออกกฎหมายตรงนี้มาเนี่ยเพราะว่าข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ย ถ้ามันหลุดไปเนี่ยอย่างแรกเลยเนี่ยมันก่อให้เกิดความเดือดร้อนรำคาญกับเรา เอาวันดีคืนดีผมเนี่ยโทรมาเคยเคยเจอคนโทรมา เป็นกสทช.จะปิดเบอร์บ้างแหละ ว่ามีพัสดุตกค้างจาก ดี เอช แอล จากไปรษณีย์จากอะไรเงี้ยที่เรารู้ว่ามันหลอกลวงเนี่ย เราต้องย้อนคิดว่ามันได้ข้อมูลเหล่านี้มาจากไหน ได้ข้อมูลแบบนี้มาได้อย่างไร นะครับผมประมาณพรบเนี้ยก็จะมาควบคุมตรงนี้ไว้ ว่าเฮ้ยถ้าคุณจะเอาข้อมูลของเขาไปเผยแพร่หรือส่งต่อเนี่ยต้องได้รับความยินยอมนะจากตัวเรานะแต่เป็นข้อมูลที่มันอ่อนไหวเนี่ยต้องได้อาจจะต้องได้รับความยินยอมเป็นลายลักษณ์อักษรนะอ่ะอันนี้อันนี้เป็นหลักๆโดยโดยทั่วๆไปนะครับผมตอนนี้ กฎหมายเนี้ย แม้มันจะเพิ่งออกมาเพิ่งอาจจะเห็นบังคับใช้เพิ่งอาจจะเห็น การตื่นเต้น นะครับการตื่นเต้น การตื่นเต้นยังไงว่าเฮ้ยเราเราถ่ายรูป Facebook เนี่ยแล้วเบลอ จนไม่เห็นว่าใครเป็นใครโอเคแล้วเพิ่งมาตื่นเต้นจริงๆเนี่ยมันเหมือนเป็นการประชด นะครับอาจจะประชดอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยแต่อยากให้ทราบไว้ว่าเฮ้ยเขาออกข้อมูลตรงนี้มันเป็นเหมือนเอากฎหมายเก่าๆมาอัปเดต กฎหมายเก่าๆมาอัปเดตยังไง ลองคิดภาพตามผมว่า ถ้า ถ้ามีใครถ่ายรูปปึ๊บ ถ่ายรูปเขาเขาเขาอาจจะมานั่งกินข้าวกันแล้วถ่ายรูปผมนะครับผมเนี่ยบอกบริษัทว่า ผมออกงานอยู่หน้างานกับลูกค้านะอยู่ที่จังหวัดลำปางแต่จริงๆแล้วเนี่ยผมไปกินเหล้ากับเพื่อนอยู่ที่สงขลาอะไรประมาณนี้ซึ่งซึ่งผมไม่ได้รับความเกี่ยวข้องด้วยแต่ผมมาเดือดร้อนกับกับรูปของผมที่ติดไป เนี่ยนะครับประมาณนี้หรือการเอารูปผมถ่ายไปไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแพนดิดเผลอๆหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เป็นการละเมิด มันก็เลยต่อยอดอะไรพวกนี้ขึ้นมานะครับตอนนี้ อ้าว หลักๆโดยรวมก่อนโดยรวมพรบนี้มันก็จะมีโทษทั้งทางแพ่งทางอาญา โทษทางแพ่งอะนะครับผมก็จะเป็นการต้องชดใช้ค่าเสียหายให้กับเราทำทางก็อารมณ์เหมือนทำละเมิดเราอ่ะผิดกฎหมายตรงนี้ก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายให้เรา ในฐานะที่เราเป็นเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนี้นะครับแล้วก็พรบนี้ไม่ว่าจะจงใจจะโดยจงใจหรือโดยประมาทก็ตามนะต้องต้องรับผิดชอบชดใช้ค่าเสียหายเยียวยาให้เรา แล้วก็มีโทษทางอาญาด้วย นะครับโทษทางอาญาเนี่ยก็ต้องเป็นการเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลที่อ่อนไหวนะไม่ใช่ว่าแค่ผมชื่ออะไรเบอร์โทรอะไร อาจจะแบบว่าสมมุติว่า ว่าตัวผมก็ได้สมมติว่าผมหน้าตาดีมีคนอยากรู้จักผมมากเลยเฮ้ยไปหาเบอร์มาให้หน่อยอะไรประมาณนี้ก็ไม่เข้ากับโทษทางอาญาตรงนี้นะครับ แล้วก็ การเปิดเผยข้อมูลที่อ่อนไหวเนี้ยต้องเป็นการเปิดเผยข้อมูลโดยมิชอบด้วย ต้องผิดต่อกฎหมายนะครับตรงเนี้ยมันก็จะโทษจำคุกกับปีหนึ่ง ปรับหนึ่งล้านอันอันนี้คือในอารมณ์แบบบริษัทนะไม่ใช่หน่วยงานราชการซึ่งจะหนักกว่านี้นะครับผมตอนนี้อ้าว ก็อย่างอย่างที่กล่าวไปเมื่อกี้นะครับมันไม่ใช่กฎหมายใหม่ที่เขียนขึ้นมาใหม่ มันเป็นกฎหมายเดิมเอามาปรับ นะครับเอามาปรับใช้ ตอนนี้แล้วอย่างไรต่อมันจะมีแบบนี้ที่ที่เราจะเจอกันบ่อยๆอารมณ์ประมาณว่าทำธุรกิจ wedding wedding ก็ดีจัดโต๊ะจีนก็ดีอะไรประมาณนี้มีจัดงานแต่งเราคิดภาพงานแต่งไหมงานแต่งที่เป็นโต๊ะจีนเนี่ยคู่บ่าวสาวก็จะต้องเดินมา มาสวัสดีแขกผู้มีเกียรติมาขอบคุณมาไหว้กันอะไรประมาณนี้เฮ้ยแล้วเราต้องไปเบลอหน้าเขาไหมอ่ะ ไม่จำเป็นประเด็นตรงนี้มันมันมันไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นคือถ้าเราเอารูปถ่ายเขาเนี่ย ไปหาผลประโยชน์ นะครับผมเอาไปทำประโยชน์เอาไปทำให้เขาได้รับความเสื่อมเสียเนี่ยเฮ้ยอันเนี้ยเขาเขาจึงจะฟ้องเราได้แล้วมันก็จะมีหน่วยงานที่จะพิจารณาเรื่องแบบนี้ ฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเราถ่ายรูปโดยสุจริตเป็นเกียรติในงานแต่งงานของเรานู่นนี่นั่นเนี่ยพวกนี้ไม่เป็นไร แล้วมันก็จะมีอีกแบบหนึ่งก็คืออ่ะอย่างงานแต่งงานแต่งเราก็ เราก็ถ่ายรูปลูกค้านะถ่ายรูปคู่บ่าวสาว แล้วก็อาจจะขออนุญาตเขามาลงรีวิวอะไรประมาณนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ แม้จะไปทำทางการค้านะแต่ว่าเขาก็ยินยอมตอนนี้การยินยอมเนี่ยวันนี้ยินยอมพรุ่งนี้ไม่ยินยอมได้ไหมอ่าผมอยากจะแนะนำแบบนี้ถ้าถ้าเรากลัวว่าจะมีปัญหาเนี่ยก็ให้ลูกค้ารีวิวเองดีไหมถ่ายรูปหรือเราถ่ายให้ก็ได้และให้เขาเอารูปของเราที่เราถ่ายรูปเนี่ยไปโพสต์ แล้วเราก็แคปมา แบบนี้ก็ป้องกันได้ในระดับหนึ่งนะครับผมเพราะว่าถ้าลองลองคิดภาพว่ามันจะเป็นแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ไหมนะครับก็คือ คือแต่งงานแต่งงานกัน อ่าโอเล่กับน้องจอยแต่งงานกันสองคนวันดีคืนดีน้องจอยทิ้งโอเล่ไปน้องจอยไปมีผัวใหม่ แต่ยังรูปรีวิวอ่ะเรายังใช้คู่เดิมอยู่เขาอาจจะมาบอกเราว่าเฮ้ยพี่ถ้าเป็นอย่างเงี้ยหนูไม่สบายใจแล้วนะหนูไม่อนุญาตให้ใช้รูปแบบนี้ นะครับผม เราก็อาจจะมีปัญหาได้ ถ้าเขาถ่ายเองแล้วเขาทำเองอันเนี้ยไม่มีปัญหา แล้วอีกแบบหนึ่งก็คืออาจจะเป็นเป็นสัญญาต่างตอบแทนคือเราเรารีวิวรูปเขาเรามีส่วนลดให้ ถูกไหมครับก็ก็เราเราก็แลกกันเป็นผลประโยชน์ต่างตอบแทนมันก็ ก็ไม่ผิดตรงนี้นะครับผมตอนนี้พรบเนี้ยพอเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคนก็เอาไปถ่ายรูปเอาไปตีโพยตีพายเอาไปอะไรประมาณนี้ ต้องเข้าใจก่อนเข้าใจหลักๆของมันก่อนวัตถุประสงค์ในการออกกฎหมายในการร่างกฎหมายเนี่ย โดยมากนะโดยมากเนี่ยเขาก็จะร่างมาเพื่อคุ้มครองประชาชนบุคลากร ที่อยู่ในประเทศเขาอะนะครับผมตอนนี้ ลองคิดภาพตามผมแบบนี้เราไม่รู้ใช่ไหมว่าอะไรถูกหรืออะไรผิด ให้คิดหลักกว้างๆก่อน ว่ากฎหมายเนี่ยมันจะต้อง มันจะต้องมีถูกและมีผิดไล่เป็นสเต็ปไปแบบนี้เอาหลักๆเนี่ยเราไปขโมยของเขาเนี่ยเรารู้สึกไม่สบายใจแล้ว เฮ้ยมันจะรู้ป่าวะมันจะจับเราได้ป่าวะเนี่ยความไม่สบายใจเนี่ย อย่างน้อยๆเนี่ยเราก็รู้แล้วแล้วยิ่งเราก็เกี่ยวพันกับกฎหมายไม่ ไม่มีใครนะที่ที่ยกคำว่าไม่รู้กฎหมายขึ้นมามาอ้างมาต่อสู้ในชั้นศาลได้ไม่มีบุคคลทุกคนต้องรู้กฎหมาย นะครับฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆเนี่ยถ้ามันเป็นความรู้สึกผิดตะขิดตะขวงในใจเนี่ยให้มันรู้สึกไว้ก่อนว่าเอออย่างนี้มันอาจจะไม่ดีนะไม่ชอบ อย่างเช่น เรื่องนี้เหมือนกันพรบเนี้ย เราเนี่ยเอารูปของเขามาใช้เนี่ยเฮ้ยเขายินยอมปะวะเขาให้เราทำอย่างนี้หรือเปล่าวะถ้าเรามีคำถามในใจแบบนี้เราไม่สบายใจเนี่ย ก็ให้รู้ไว้ก่อนว่ามันอาจจะผิดมันอาจจะมีปัญหาให้เราไปหาข้อมูลเพิ่มเติม นะครับตอนนี้อ้าวมาเรื่องนี้เลย คำถามบ่อยคำถามบ่อยๆเจอบ่อยๆเลย คือเราเนี่ย อีกรอบแล้วนะย้ำเลยนะว่าเราถ่ายรูปใน Facebook ติดคนอื่นที่เราไม่รู้จักเราไปถ่ายรูปแล้วอย่างนี้เขาจะมาฟ้องเราได้ไหมมาเรียกร้องค่าเสียหายเราได้ไหม ทำมาทำได้ ถ้าจะทำนะทำได้แต่ คุณก็ต้องพิสูจน์มาแล้วว่าคุณเนี่ยเสียหายยังไงเสียหายแค่ไหนเสียหายอย่างไร ซึ่งตรงเนี้ย การที่จะจะเอาประเด็นตรงนี้มามาฟ้องร้องมาเรียกร้องค่าเสียหายกันผมก็มองว่าเหนื่อยค่อนข้างที่จะลำบากฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้เป็นการไปทำละเมิดหรือไปเปิดเผยข้อมูลที่มันส่วนตัวส่วนตัวของใครอ่ะก็ไม่ไม่น่ากังวลเรื่องแบบนี้นะครับผม ตอนนี้อ้าว ใครเป็นคอกีฬาบ้าง ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งผมชอบดูกีฬามากเลย ถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยไม่นานกีฬาซีเกมครั้งล่าสุดเนี่ยไปจัดที่เวียดนาม ไม่ไม่รู้ไม่รู้ว่าเวียดนามเตะกับใครแต่ที่แน่ๆมีชายหญิงคู่หนึ่ง ไปนั่งดูฟุตบอลกันอารมณ์ก็คือคู่รักกันนั่นแหละ กล้องก็ถ่ายไป ไปโฟกัสเพราะผู้หญิงคนนี้น่ารักไงไปโฟกัสผู้หญิงแล้วก็ติดผู้ชายคนนี้ด้วย ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือเอ้าค้างเหรอครับ เอ่อตอนตอนนี้ดีขึ้นยังครับ คุณโก้ อ่า ตอนนี้มันเป็นแบบนี้พอไปติดคู่เนี้ยผู้ชายเนี่ยแต่งงานแล้ว ตอนนี้มีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าอยู่ในเวียดนามเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ถ้าเป็นในไทยเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะ ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ถามว่าเดือดร้อนไหม คนถ่ายเนี่ยผมไม่แน่ใจแต่คนที่พากิ๊กไปดูบอลเนี่ยอันนี้เดือดร้อนแน่ๆนะครับอย่าไปหาทำนะครับ ทีนี้ก็มาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกล้องวงจรปิด อ่าถามกันมาเยอะ ว่า เฮ้ยบ้านเราเนี่ยเราอาจจะเป็นทาวน์เฮาส์ก็ดีเป็นอะไรก็ดีเนี่ยแล้วติดกล้องวงจรปิดเนี่ย เราต้องติดป้ายบอกไหมว่าบ้านเราเนี่ยติดกล้องวงจรปิด ไม่ต้องไปคิดถึงพรบไม่ต้องไปคิดอะไรคิดคิดในหลักความเป็นจริงอะนะครับหลักความเป็นจริงก็คือคือบ้านกูบ้านบ้านกูบ้านเราใช่ไหมเราจะติดกล้องวงจรปิดเอาไว้กันขโมยเอาไว้กันเหตุอะไรอันอาจจะเกิดเวลาเราไปต่างจังหวัดไปไกลๆเราจะได้ดูผ่าน ไวไฟ ได้เป็นสิทธิ์ของเราไม่ต้องไปบ้าจี้ติดว่าบ้านนี้ติดกล้องวงจรปิดตรงนี้นะคุณขโมยไม่ต้องไม่มีไม่ใช่ปัญหา ปัญหามันอยู่ตรงนี้ ปัญหาอยู่ที่ว่าจะติดกล้องวงจรปิด แต่ไม่ได้หันเข้าบ้านตัวเองหรือไม่ได้ออกหน้าบ้านในขอบเขตตัวเองเสือกไปติดส่องบ้านคนอื่นอันนี้สิผิด อ่าผิดผิดเพราะอะไรผิดมันเป็นผิดละเมิดนะครับผิดละเมิดตามประมวลกฎหมายแพ่งมาตราสี่สองหนึ่ง อ่าอย่างนี้ผิดแต่ถ้าส่องในบ้านเราเองเนี่ยไม่ผิดและไม่จำเป็นต้องไปติดป้ายด้วย อ่าปัญหามามาอย่างนี้อีก หวังดีหวังดีอย่างบ้านอย่างบ้านผมเนี่ยเป็นซอยตันก็จะมีอยู่ไม่กี่หลังหรอกก็จะไม่กี่หลังอย่างนี้ ถ้าผมติดส่องไปข้างหน้าและส่องไปข้างหลังนะครับไม่ได้เจาะจงว่าผมจะไปถ่ายใครถ่ายรถเข้ารถออกเพื่อป้องกันเหตุป้องกันขโมยเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องติดแต่อาจจะต้องบอกให้คนข้างบ้านรู้นะหรือทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อให้ความยินยอมไว้ถ้ากลัวให้ทำแบบนี้ แต่ถ้าไม่งั้นนะไม่เป็นไร ตราบใดถ้าเราไม่เอาข้อมูล โอ้ ช้าๆได้ครับได้เอาใหม่นะ การติดกล้องวงจรปิดนะครับถ้าเราเราส่องไว้ในซอยเนี่ยเจตนาเราคือเราส่องถนน เราต้องการที่จะดูว่ารถใครเข้า ออกมีของหายในช่วงเวลานั้นเนี่ยมีรถทะเบียนอะไรเข้ามาเพื่อที่จะป้องกันเหตุ ไอ้อย่างเงี้ยติดได้ แต่ถ้าเราไม่สบายใจว่าจะติดคน รูปคนอื่นไหมอะไรอย่างไรเนี่ยให้เราทำเป็นหนังสือมา ว่าบ้านเราเนี่ยเราทำแบบนี้นะเราจะติดกล้องวงจรปิดเพื่อจุดประสงค์แบบนี้นะ แล้วก็ให้บ้านอื่นได้ที่เนี้ยที่อยู่ใกล้เคียงกันเนี่ยให้ความยินยอมลงลายมือชื่อไว้ก็ได้ แต่ ติดกันขโมย นะครับไม่มีขโมยขโมยไม่เข้า แต่มีเด็กวัยรุ่นหนุ่มสาวพอดรักกันไปยืนหอมแก้มกันแล้วติดกล้องวงจรปิด อารมณ์ต่อมเผือกทำงาน ไปบอกแม่มัน เนี่ยมันพาผู้ชายมากอดจูบกัน ไอ้อย่างนี้ผิดนะครับไอ้อย่างนี้ไม่ได้นะ อ่าไม่ไม่ไม่เกี่ยวกับพรบนะครับแต่ผิดอันนี้ผิด ผิดยังไงก็เคยบอกไว้ในในเทปเก่าๆ แต่ถ้าชาวบ้านเขาอาจจะ เลยล่ะนะครับก็เตือนกันไว้ก่อนนะครับว่า ถ้าติดป้องกันขโมยก็เพื่อป้องกันขโมยไม่ต้องไป กับชาวบ้านเขานะครับแล้วตอนนี้อ้าวมากลับมางานเดิมๆพี่คะ หนูทำธุรกิจเกี่ยวกับงานแต่งงานหนูรับจัดโต๊ะจีนหนูจัดงานบวชหนูถ่ายรูป คนที่มางานเอาไว้แล้วลงไปแล้วก่อนที่กฎหมายเนี่ยจะมาบังคับใช้ต้องลบไหมต้องมีปัญหาอะไรไหมอย่างไร ต้องบอกก่อนว่า กฎหมายเนี่ยเขาจะ เขาจะให้คุณย้อนหลังนะแต่เขาไม่ให้โทษย้อนหลัง สมมุติว่าผมเนี่ยผม ผมขายพระก็ได้ ผมผมปล่อยพระของผมเนี่ยสักองค์หนึ่งแล้วผมก็ไปถ่ายรูปใครไว้ที่ที่ที่มารับพระไปนะครับแล้วก็มารีวิวว่าเนี่ยมีคนมาซื้อจริงขายจริงนะอะไรประมาณนี้ แล้ววันหลังเขาอาจจะโดนเมียจับได้ได้รับความเสียหายเมียด่าเมียบ่นอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่ามันก่อนที่จะกฎหมายนี้บังคับใช้ฉะนั้นเนี่ย ไม่มีผลย้อนหลังนะไม่ต้องซีเรียสนะครับผม แล้วตอนนี้อ้าวมีอีกอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ออกข่าวของสรยุทธ์อะ ที่บอกว่ามีขโมยมาขโมยมอเตอร์ไซค์ อยากถ่ายอยากถ่าย แต่ถ่ายขามัน กับทะเบียนรถเรา ไม่กล้าถ่ายหน้ามันเพราะกลัวพรบตรงนี้เฮ้ยไม่ใช่อย่าไปคิดแบบนั้นดิ เยอะอันนั้นเยอะไป เฮ้ยเราอะถ่ายได้เพื่อป้องกันสิทธิ์ของเราไอเนี่ยมาขโมยเป็นแบบเนี้ยเป็นไปโดยมิชอบเนี่ย ถ่ายได้ ถ่ายติดคาถาเทพกับอีจอยพูดไปถึงไปแล้ว นะตอนเนี้ยลองคิดภาพตามนี้อ่ะไม่ต้องแบบสรยุทธ์เอาแบบนี้ว่า เราเนี่ยเห็นผัวเมียตีกัน ซัดกันเลยเราเราขี่จักรยานผ่าน ผัวเมียตีกันทะเลาะเบาะแว้งกันหรือคนกำลังทำร้ายกันเราหยิบโทรศัพท์มาถ่ายไว้ ถ่ายไว้ ถ่ายเนี่ย ไม่ได้ถ่ายเพื่อเจตนาอย่างอื่นเราถ่ายเพื่อเก็บหลักฐานไว้ว่ามันเป็นอย่างไรยังไงเพื่อใช้ประโยชน์สวัสดีทุกท่านครับสวัสดีครับโจ้ตอนนี้เราถ่ายไว้เพื่อเพื่อเป็นหลักฐานเพื่อเป็นวัตถุพยานนะครับอาจจะใช้ในชั้นศาลเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยถ่ายได้ถ่ายเถอะดีแล้ว เพื่อประโยชน์ของของของคนส่วนใหญ่ของสุจริตชนเพื่อประโยชน์ในคดีเนี่ยถ่ายเถอะแต่ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอย่างผัวเมียตีกันเนี่ย ขอยกตัวอย่างนะอย่างโอเล่กับไอ้จอยเนี่ยเป็นผัวเมียกันไงทะเลาะกันตีกันตุ้มตั้มตุ้มตั้มถ่ายไว้สมมุติว่าถ้าอีจอยตาย จะได้เป็นหลักฐานจะได้อ๋อมันเป็นแบบนี้อย่างนี้เราอ่ะอาจจะห้ามไม่ได้เราเราเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายตัวเล็กๆไม่กล้าเข้าไปยุ่งวุ่นวายกับเขาถูกต้องไหมเราก็ถ่ายไว้ช่วยไว้แบบนี้ได้ แต่ไม่ใช่ว่าพอถ่ายเสร็จปุ๊บอ้าวเขาไม่ตายเขาไม่ตายนะเขากลับไปดีกันเรานี่เอากล้องอ่ะสมมุติว่านี่เป็นโทรศัพท์ไปคุยเลยเนี่ยตัวเองนี่มันตีกันอีกแล้วอีกคนข้างบ้านเนี่ยโอ้ยโหมันซ้อมแทงเข่าปักปักปักเลยเนี่ยดูสิเรามีคลิปไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้ มันไม่เกี่ยวกับพรบตัวนี้หรอกแต่มันเกี่ยวกับเป็นเรื่องของการดูหมิ่นเป็นเรื่องของอะไรไป นะครับผม อ่ะให้รู้ไว้ประมาณนี้เอาหลักๆเลยสรุปให้เรื่องนี้ ถ้าตัวพรบเนี้ยออกมาเพื่อคุ้มครองข้อมูลของเรา ไม่ให้ใครเอาข้อมูลของเราไปขายไปทำอะไรโดยมิชอบนะครับบางที ยังเก็บข้อมูลของเราอาจจะส่งข้อมูลไปยัง พวกช้อปปิ้งออนไลน์ในต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเพื่อป้องกันข้อมูลของเรา นะครับข้อมูลเนี่ยจะต้องไม่เปิดเผย มันจะมีข้อยกเว้นที่เปิดเผยได้ก็คืออย่างเป็นกรุ๊ปเลือดเป็นการแพ้อาหารหรือหรืออะไรก็แล้วแต่ที่จะช่วยชีวิตเราในตอนที่เราอาจจะหมดสติไป อาจจะกินเหล้าเมา หมดสติแล้วชักเขาก็อาจจะเปิดเผยข้อมูลตรงนี้เพื่อรักษาชีวิตเราไอ้อย่างเงี้ยได้เป็นข้อยกเว้น แต่หลักๆที่จะเอาข้อมูลของเราไปขายไปทำความเดือดร้อนรำคาญให้เราอย่างเงี้ยเขามีไว้เพื่อป้องกันตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยอย่าไปคิดเยอะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยแม่งเราเซลฟี่กับเพื่อนเลยกินเบียร์ด้วยกันสิบคนปุ๊บเราต้องเบลอหน้าทุกคน มันไม่ถึงขนาดนั้นแต่ถ้ารู้ว่าเมียเพื่อนจะโทรมาด่าอันนี้เบลอได้ เบลอเถอะผมเคยเจอบ่อย นะครับผมก็สรุปเหตุผลทั้งหมดทั้งมวล ของพรบคุ้มครอง ข้อมูลส่วนบุคคลหรือ PDPA นะถ้าจำไม่ผิดนะครับ ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเรา ถ้าเราไม่เอารูปถ่ายของเขาไปหากิน ไปค้ากำไรหรือทำให้เขาเสื่อมเสีย นะครับผมใช้ชีวิตตามปกติมีความสุขกับมัน แต่ไม่ว่าจะอย่างไรยังไง ทำอะไรก็แล้วแต่มีสติคิดให้เยอะๆถ้ามีปัญหาปรึกษาทนายที่ใกล้ที่สุดมีทนายฟรีในกลุ่มทนายความใจดีให้คำปรึกษากฎหมาย ฟรี มีกลุ่มทนายใจดีให้คำปรึกษากฎหมายอย่างเป็นกันเองหรือ สถานีตำรวจใกล้บ้านของท่านก็จะมีทนายอาสาเหมือนกับทนายเกรียงไกรก็เนี่ยท่านก็ไปเป็นทนายอาสาบ่อยๆ นะครับผมถ้าอย่างไรยังไงคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็แชร์ให้เพื่อนได้ดูจะได้ไม่ต้องไปตื่นเต้นไม่ต้องไปแพนิคไม่ต้องไปตื่นเต้นกับไอ ตัวบทเยอะๆเนี่ยขนาดเนี้ย แล้วก็ตัดตอนมาแค่เนี้ยเพื่อให้เราตื่นเต้น เอาคลิปเนี้ย ไปแลกเปลี่ยนไปนั่งคุยกัน นะครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรยังไงทิ้งไว้หรืออยากจะให้ทำเรื่องอะไรก็บอกกันหน่อย ผมจะมาเล่าเรื่องให้ฟัง ตั้งใจว่าจะทำแค่เสาร์กับอาทิตย์แล้วอาจจะต้องคุยยาวหน่อย นะครับวันนี้ถ้าพูดเร็วไปอะไรยังไงก็ต้องขออภัยอ่ะมามีคำถามด้วย ตอนนี้อ้าวอย่างนี้เยี่ยมเลยอย่างนี้เยี่ยมเลยคำถามนี้ค่อนข้างดีคำถามนี้ก็คือ อ่ะถ้าไปนั่งร้านเหล้าแล้วทางร้านได้ถ่ายเพื่อทำการรีวิวร้านแล้วติดเราไปแบบนี้ทางร้านผิดไหมอ่ะ มันจะมีสองลักษณะดิ จะมีแบบแพนดิตก็คือเผลอ เผลออันนี้ต้องเผลอจริงๆนะคือเผลอแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเลยแล้วมึงถ่ายรูปกูไป เอาไปเพื่อหากำไรเพื่อผลประโยชน์อันเนี้ยผิด ถ่ายรูปเราไปแล้วเราแม่งเดือดร้อนน่ะถูกไหมครับเราหลอกเมียเรามีปัญหาเราเราได้รับความเดือดร้อนเนี่ยไอ้อย่างเงี้ยร้องเรียนได้ แต่ว่า ก็ต้องไปพิสูจน์กันอีกทีนะว่าเสียหายแค่ไหนอย่างไรแต่อย่างเงี้ยพรบตัวนี้คุ้มครองเราแต่ถ้าแบบว่าแพนดิตแบบ เผลอเล่นๆ จ้างให้เราเผลอเฮ้ยน้องคะเบียร์สามขวดน้องเผลอให้พี่ได้ไหมได้ค่ะทำสวยๆทำเผลอๆถ่ายรูปเพื่อจะกินเบียร์ฟรีเขาเนี่ย อันเนี้ยไม่ได้เป็นการละเมิดหรือผิดพรบนะมันเป็นสัญญาต่างตอบแทนกัน เป็นค่าจ้างนั่นแหละอันเนี้ยไม่ผิดแล้วก็จะไปบอกให้เขาลบอะไรยังไงทีหลังอันเนี้ยลำบากนะเพราะถือว่าเขาจ้าง ก็วันนี้ไม่ได้มีคำถามอะไรแล้วนะครับถ้ายังไงก็ขอบคุณขอบคุณทุกท่านเลยที่สละเวลามารับชมขอบคุณมากครับ